สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซด์ก้อยทุกคนด้วยครับพบกับผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดในค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับทีมแรกในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ทีมอย่างโมร็อกโกไปได้เลยครับวันนี้จะเล่นนัดชิงที่3นะครับเจอกับทีมชาติโครเอเชียในบอลโลก 2022 ครับคู่นี้นะครับถือว่าผลงานในการแข่งขันบอลโลกครั้งนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับมาแพ้เกมล่าสุดด้วยกันทั้งคู่เลยครับที่เหลือนี่ก็ถือว่าผลงานดีสุดๆไปเลยครับเกมรับเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่ก็ถือว่าวันนี้นะครับผู้เล่นตัวหลักๆของโมร็อกโกนะครับจะหายไปเพียงแค่คู่เซนเตอร์นะครับอย่างอาร์เกตและก็ทางโรแมงซาอีสส่วนที่เหลือนะครับลงเล่นกันได้ครบนะครับบูฟาวซีเย็กนะครับเอนเนซิรีจะเป็น3ประสานในเกมรุกแดนกลางครับอย่างพวกทางโซฟิยานอัมราบัตอูนาฮีก็ปักหลักเหมือนเดิมส่วนเกมรับนะครับมาร์ราอุยกับฮาคิมี่ก็ประจำการในตำแหน่งแบ็คทั้งสองข้างนะครับเกมนี้นะครับจะเจอทีมชาติโครเอเชียนะครับซึ่งถือว่าผลงานโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเลยครับวันนี้ตัวหลักๆจะนำทัพโดยลูก้าโมดิชครับซึ่งจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วด้วยครับเล่นร่วมกับมาเซโลโบรโซวิชและก็มาเตโอโควาซิชเกมรับอย่างยอสโกวาดิโอเดยันลอฟเรนก็จะเป็นแกนหลักสำหรับโครเอเชียในวันนี้นะครับคู่นี้นะครับดีกับดีมาเจอกันนะครับเกมรับเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าเกมรุกนะครับถ้าวัดกันที่ความคมรวมไปถึงความวูบวาบทางฝั่งของโมร็อกโกนะครับดูดีกว่าโครเอเชียเล็กน้อยนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นเกมที่สูสีแล้วก็เกมรับครับถือว่าเหนียวแน่นด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับผมเชื่อว่า120 นาทีไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับน่าจะดวลกันยาวๆแต่ถ้าหากว่ามีผลจบลงใน 90 นาทีนะครับผมมองว่าฝั่งที่จะมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะผมมองว่าทางโมร็อกโกมีโอกาสมากกว่านะครับชอบในความคมของพวกเขาดังนั้นเกมนี้นะครับก็มีโอกาสสูงแล้วครับที่ 90 นาทีจะมีโอกาสเสมอกันและต้องดวลไปถึงต่อเวลาพิเศษหรือไม่ก็ดวลถึงจุดโทษดังนั้นเกมนี้เชียร์โมร็อกโกไปดีกว่านะครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเปรสตันไปได้เลยครับวันนี้จะลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนชิพครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่าง QPR สำหรับทีมอย่างเปรสตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับส่วนทีมอย่าง QPR อยู่อันดับที่ 10 ผลงานนี้ถือว่าสวนทางกันอย่างลิบลับเลยนะครับทางฝั่งของเปรสตันนะครับลงเล่นไป 5 เกมหลังสุดทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึง 4 นัดด้วยกันส่วนทางทีมอย่าง QPR ทีมเยือนครับ 5 เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปถึง 4 นัดและสถิตินะครับในการออกไปเยือนถือว่าช่วงหลังกำลังแย่เลยครับ 4 เกมหลังสุดออกไปเยือนแพ้คู่แข่งไปถึง 3 นัดด้วยกันดังนั้นเกมนี้นะครับทีมอย่างเปรสตันนะครับถือว่าได้เล่นในบ้านฟอร์มกำลังดีแบบนี้วันนี้นะครับพวกเขาต้องการ 3 แต้มด้วยนะครับในการรักษาพื้นที่โควต้าไปพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมอย่างเปรสตันเล่นในบ้านน่าจะเก็บ 3 แต้มไปได้ไม่ยากแหละครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมลีกวันนะครับทีมอย่างบาร์ลี่ทีมอันดับที่ 4 ของตารางครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างเบอร์ตันอัลเบียนทีมอันดับที่ 22 ของตารางครับสำหรับทีมอย่างบาร์ลี่ครับผลงานช่วงหลังนี้ยอดเยี่ยมครับ7 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึง 6 นัดแล้วก็สถิติในการเล่นในบ้าน 3 เกมหลังสุดทำได้ดีครับชนะคู่แข่งมา 3 เกมรวดกำลังมีความมั่นใจ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบอร์ตันนะครับ3เกมหลังสุดไม่ชนะใครมาสถิติออกไปเยือนนี่ถือว่าย่ำแย่ด้วยครับ5เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์ลี่ไปได้เลยครับกำลังฟอร์มสดแบบนี้ก็เชื่อว่าพวกเขาจะเก็บ3แต้มไปได้ไม่ยากละครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับมีทีมอย่างโมร็อกโกเปรสตันแล้วก็ปิดท้ายที่ทีมอย่างบาร์ลี่นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซด์ก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ